สวัสดีครับ พบกับรายการ Sit and Observe ใน วันพุธครับที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมมาร์ทเอกภพนะครับ ก็ย้อนถึงกิจกรรมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาวันเสาร์อาทิตย์มี งานใหญ่นะครับของผู้สูงวัย จัดโดยมนุษย์ต่างวัย Fest นะครับ ชื่องานมนุษย์ต่างวัย Fest จัดโดยทีมงานมนุษย์ต่างวัยแล้วก็ภาคีเครือข่ายครับ โดยชื่องานนี้ก็นะพูดแม้ว่าจะคำว่าต่างวัยแต่ว่าจุดสนใจหลักก็คือวัยสูงอายุนะครับผู้สูงวัย นี่เป็น รายการเป็นคอนเทนต์เป็นเทศกาลที่ ด้านหนึ่งก็มาตอบสนอง สถานการณ์และภาวะสังคมสูงวัยที่ประเทศไทยเข้าไป แล้วนะครับอย่างสมบูรณ์ โดยตัวสาระนะครับ Discourse หรือวาทกรรมมนุษย์ต่างวัยนี้ก็ จับคู่นะครับ วัยที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็ ตระหนักครับถึงความสูงวัยนะที่จะต้อง มาพบมาปะนะฮะสังสรรค์ แล้วก็เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับวัยอื่นๆด้วย วัยทำงานวัยเด็กนะครับ โดยคำนี้เป็นคำที่ดีนะครับคือมอง มองสังคมทั้งสังคม เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อคนทุกวัย ที่ใส่ใจภาวะสูงวัยนะครับ คอนเทนต์ในเพจมนุษย์ต่างวัยนี่ก็ดีมากนะครับ ทำอย่างมืออาชีพนะนี่จะให้ความรู้แล้วก็ส่งเสียง ของผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นเสียงความต้องการ เสียงของศักยภาพนะครับแล้วก็ มุมต่างๆที่ วาทกรรมหลักของสังคมสูงวัยเนี่ยอาจจะไปไม่ถึง ก็เป็นวิธีการ เคลื่อนนะด้วยการทำคอนเทนต์ด้วยมีเดียด้วยสื่อนะครับด้วยเรื่องราวที่อาจจะแตกต่างกันไป จริงโดยงานของ Peaceful Death นะครับงานการบริบาล ผู้ป่วยระยะยาวระยะท้ายนี่ก็เข้าข่ายนะครับก็ได้ ทางมนุษย์ต่างวัยมาช่วยสื่อสารกันในหลายประเด็นโดยเฉพาะ การดูแลแบบประคับประคองการวางแผนดูแลล่วงหน้านะครับการดูแลความสูญเสียสุขภาพจิตผู้สูงอายุแบบนี้เป็นต้นนะครับ ผมไปเที่ยวงาน มนุษย์ต่างวัย Fest นะด้วยความอยากรู้นะครับว่าเอ๊ะถ้าจะมี festival นะครับพูดถึงสังคมสูงวัยเนี่ยเขาจะเล่าอะไรนะครับ ถ้าจะไปดูว่าเขาเล่าอะไรได้บ้างนี่ก็ดูในได้ในหลายประเด็นนะครับหลายที่นะ ร่องรอยของผู้ออกแบบนะครับ ที่แรกเลยก็คือ นิทรรศการนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นพื้นที่หลักที่ ผู้จัดงานเขาอยากจะบอกนะกับสังคมว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่นะครับ ส่วนที่สองคือการออกแบบบูธนะครับแล้วก็กิจกรรมในงานพวกเวิร์กช็อปหรือว่า เวทีเสวนานะครับ ดูแต่ประมาณสามส่วนนี้ก็จะเข้าใจถึงความต้องการในการสื่อสารของผู้จัดงานนะครับ ผมไปดูจุดที่ดูเป็นหลักนี่ก็จะเป็นนิทรรศการส่วนกลาง ตั้งไว้ในช่วงหน้าทางเข้านะครับ ก็ทำให้เราเห็น เลยหลักว่า ตอนนี้ผู้จัดนะครับ ซึ่งอาจจะรวมถึงความเป็นตัวแทนนะครับของผู้สูงอายุนะ เพราะว่าเขาเก็บ อินไซต์ มาเยอะ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ถ้าเป็นสาระสำคัญก็คงจะสัก สามประการด้วยกันนะครับ เดี๋ยว แยกเยอะแล้วเดี๋ยวงงนะ อย่างแรกเลยก็คือการทำงานของผู้สูงอายุนะครับ เพราะว่า ผู้สูงอายุนี่เราเจอโจทย์ที่ท้าทายนะครับว่า เราจะให้ผู้สูงอายุทำงานไปจนถึงเมื่อไหร่ดี ผู้สูงอายุควรจะมีการเกษียณหรือเปล่า ถ้าเกษียณแล้วเนี่ย อายุควรจะเท่าไหร่ แล้วถ้าเกษียณแล้วผู้สูงอายุอยากจะทำงานต่อล่ะ จะทำอย่างไร เป็นไปได้ไหมนะครับ มันจะเป็นการกีดกันคนรุ่นใหม่นะครับ ที่จะเข้าสู่เส้นทางอาชีพหรือเปล่า หรือเราจะมองงานผู้สูงอายุว่าเป็นอย่างไรกันแน่นะครับ งานนี้ก็มีเป็น กิจกรรมที่ชวนคิดชวนถามนะครับว่าผู้สูงอายุจ๋านะคิดถึงเรื่องนี้กันหรือเปล่า และยังอยากจะทำอาชีพอะไรครับ ก็ยกตัวอย่างของผู้สูงอายุที่เจอตัวเอง ต่อยอดทักษะใหม่ๆนะครับ หลังจาก เกษียณนะครับ เรียกว่าอิสระที่จะปลดจากงานประจำความเชี่ยวชาญ ในช่วง วัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยมาสู่ความเชี่ยวชาญใหม่ๆ แล้วก็เจอตัวตนอื่นด้านใหม่ ยกระดับมันให้กลายเป็นอาชีพนะครับ นี้ก็มีอยู่หลายอย่างนะ หลายคน แต่ว่า มันก็มีความท้าทายอีกว่าคนที่จะทำแบบนั้นได้ต้องสั่งสม ทุนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทุนทางเศรษฐกิจ ทุนทักษะอาชีพทุนในด้านความคิดนะครับ รวมถึง ทุนทางสังคม นะ อาจจะรวมถึงทุนทางการเมืองด้วยไหมนะฮะ อำนาจต่างๆที่สั่งสมมา ในครอบครัวหรือว่าวัยทำงานก็ที่ทำให้เขาได้เข้าถึงเครือข่าย การสนับสนุนจนกระทั่ง พัฒนาเป็นอาชีพ อื่นนะครับ แล้วก็ใช้ หน้าที่การงานหลังเกษียณนี้เป็น ด้านหนึ่งก็เป็นแหล่งรายได้ อีกด้านหนึ่งเป็นความบันเทิงใจเป็นเป้าหมายชีวิต นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกที่อยู่ในนิทรรศการนะครับ ประเด็นที่สองเป็นเรื่องของความต้องการของผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งมีเสียงสะท้อนที่มันมีความเศร้ามีความโดดเดี่ยวอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันมีโพลนะว่า ผู้สูงอายุ นะคิดอย่างไรกับความสัมพันธ์ในปัจจุบัน แล้วมันมีเรื่องที่เป็นความรุนแรงเป็นเรื่องที่เขากังวลอะไรอยู่บ้างหรือเปล่า นี่ก็ให้ผู้เข้าร่วมได้ทำโพลนะครับ เราก็จะเห็นว่าผู้สูงอายุมีความกังวลอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย เรื่องของความโดดเดี่ยวความเหงา เรื่องของสุขภาพจิต แล้วก็สวัสดิการภาครัฐนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก ประเด็นหนึ่งที่อยู่ใน วัยสูงอายุนะครับ เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของอคตินะ อคติผู้สูงวัยนะครับ ก็เป็น สิ่งที่ นิทรรศการนี้นะยกมาเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันมีอคติอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้ผู้สูงอายุเขารู้สึก กีดกันตัวเองออกมาจากสังคม หรือว่า เข้าร่วม นะกับกิจกรรมสังคมในวัยอื่นๆไม่ได้นะครับ เป็นที่มาของความทุกข์อื่นๆนะครับ อันนี้ก็เรามีศัพท์ทางวิทยาวิชาการอยู่นะ ก็คือวยาคตินะครับ เอจิซึมนะฮะ การกีดกันหรือว่ามายาคตินะครับ ที่ทำให้ ผู้สูงอายุนี้เข้าไม่ถึงนะบริการสังคม เข้าไม่ถึงบริการภาครัฐนะครับ แล้วก็ ถูก กีดกันออกไปนะครับ จาก วัยอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็น วยาคติครับ จริงๆวยาคตินี้ก็ ไม่ได้เฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นนะ ยังมีเรื่องของอันนี้อีกนะครับ วัยเด็กนะ วัยเด็กก็ เด็กคงทำอะไรไม่ได้ หรือว่าเด็กจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นอคติแบบหนึ่งที่มีความเป็นอายุเข้ามาเกี่ยวข้องครับ สามอย่างนี้ ก็ กำลังบอกนะครับ ถึงว่าเอ๊ะเราจะต้อง คิดเกี่ยวกับมันอย่างจริงจังหรือเปล่านะครับ ทั้งเรื่องของอาชีพผู้สูงอายุ วัยเกษียณว่าจะปลดได้เมื่อไหร่ เรื่อง เรื่องนี้เป็นเรื่องผูกพันทางกฎหมายและนโยบายภาครัฐนะครับ สมมติว่าเราเปลี่ยน วัยสูงอายุนะครับ นิยาม จาก หกสิบ ปีเป็น หกสิบห้า ปีแบบนี้นะครับ ก็เท่ากับว่า สวัสดิการภาครัฐนะครับ ที่จะให้กับผู้สูงวัย ก็จะเลื่อนช้าลงไปอีก ห้า ปีนะครับ แบบนี้โอเคไหมนะครับ หรือว่า ข้อกำหนดในการทำงานแทนที่จะเกษียณหรือว่าต่ออายุไปจนถึง หกสิบห้า อันนี้ก็ได้ทำงานไปอีก ห้า ปีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องระดับชาตินะครับ แต่ว่าเรายังคง มีเวทีพูดเรื่องนี้ค่อนข้างน้อยไปอยู่สักหน่อยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของอคติ อ่า พอพูดถึงว่าสังคมไทยมีอคติต่อผู้สูงอายุแบบนี้แล้ว อ้าว แล้วหน่วยงานที่จะ ลดอคติล่ะ จะเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ต้องเป็นภาครัฐเหรอ ภาครัฐจะ ปรับอคติของสังคมเหรอนะครับ ภาครัฐทำแบบนั้นได้จริงหรือนะครับ อ่า ถ้าจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง เอ๊ะ ต้องมีคณะกรรมการระดับชาติ <laughs> เพื่อลดอคติหรือเปล่า มันเป็นกลไกที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพจริงหรือในการ แก้ปัญหาในเชิงวัฒนธรรมแบบนี้นะครับ หรือปัญหาทางสุขภาพนะครับ เออ เราจะดึงหน่วยงานทางสุขภาพเข้ามา แก้ปัญหาเกี่ยวกับการเข้าไม่ถึงหรือว่าการแบ่งแยกในบริการสุขภาพจาก วัย ได้อย่างไรนะครับ นี่เป็นโจทย์ใหญ่ๆนะที่ เรียกว่าเป็นส่วนที่เป็นการตั้งประเด็นนะฮะให้สังคมได้ฉุกคิด แล้วก็ มาตั้งประเด็นกันในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ อย่างไรก็ตามวาระสังคมสูงวัย เป็นประเด็นที่พูดกันมาแล้วนะครับ พูดกันเยอะนะฮะแล้วก็มีหน่วยงานทำมากมาย แต่ว่าเราก็ยังคงมีความท้าทายนะครับว่าจะติดตาม ว่าสังคมสูงวัยในไทยวิกฤตแค่ไหนเราพร้อมแค่ไหนเนี่ย เอาก็พูดจริงๆก็อาจจะยังไม่มีหน่วยงานที่ มีทั้งอำนาจมีทั้งข้อมูลนะครับและมีทั้งงบประมาณมีกำลังคนพอที่จะทำเรื่องนี้นะครับ ถ้าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่ได้มีจุดศูนย์รวมของทรัพยากรต่างๆเหล่านี้ แล้วเราจะร่วมมือบูรณาการนะครับร่วมมือกันระหว่างต่างหน่วยงานได้ด้วยกลไกอะไรบ้างนะครับ เราจะใกล้ชิดกันแค่ไหนคณะกรรมการผู้สูงอายุระดับชาติ ทำหน้าที่แบบนี้ได้หรือเปล่า เรื่องนี้ก็ยังน่าจะพูดกันน้อยไปนิดหนึ่งนะครับว่า กลไกที่เป็นทางการระดับชาติ จะดูแลภาวะสังคมสูงวัยได้อย่างไร งานวิจัยระดับชาติเรามีข้อมูลที่พร้อมสรรพครบถ้วนสำหรับการ วางนโยบายแล้วก็แจกงานนะครับพร้อมทั้งแจกทรัพยากรให้กับกลุ่มคนที่สนใจไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชนประชาชนนะครับสื่อมวลชน ได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่ะก็เป็นโจทย์ใหญ่ๆนะครับที่ อยู่ในนะ festival เหล่านี้นะครับ อ่ะอีกส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนเล็กๆนะครับที่ คนเดินงานก็คงได้สัมผัสรับชมกันก็คือ นวัตกรรมบริการสำหรับผู้สูงอายุและคนต่างวัยเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็มีอยู่บ้างนะครับประปรายนะ สื่อหนังสือนะครับกระบวนการทักษะกิจกรรมต่างๆกระบวนการที่จะมาให้การเรียนรู้นะครับให้เราได้เข้าใจ รับฟังสื่อสารกันได้มากขึ้นอันนี้มีอยู่หลายบูธนะครับ อ่ะผมก็ไป เดินชมเหล่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคงได้ เขียนออกมาเป็นรายการข้อเสนอนโยบายและข้อสังเกตนะครับใน Facebook ในบัญชีส่วนตัวต่อไป อะไรก็ตามก็ขอบคุณนะครับเพจ มนุษย์ต่างวัยและ festival นี้นะครับ เป็นรูปธรรมที่ให้ประสบการณ์กับผู้เข้ามา ร่วมชม ร่วมเรียนรู้นะครับร่วมประสบการณ์ใน มนุษย์ต่างวัย Fest อ่ะก็หวังว่าจะมี festival แบบนี้นะครับอีกในปีหน้า อย่างน้อยได้เป็นจุดเช็คอินนะครับว่า ความต่างวัยของเรา จะ เคลื่อนต่อไปอย่างไรให้ความต่างนั้นไปเป็นไปด้วยกันอย่างเข้าใจและก็เกื้อกูลกันต่อไปในทุกๆปีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง รายการ Sit and Observe ครับ พบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ